สวัสดีครับ Mathdelivery ครับ มาทำข้อสอบ pat 1นะครับ นี่เป็นพาราโบลาผสมกับเวกเตอร์นะครับ พาราโบลามีจุดยอด ตรงนี้มีแกน x เป็นแกนสมมาตรนั่นแปลว่าเป็นพาราโบลา2แบบนี้นะครับ แต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหนเราก็ลองดูก่อนเอาลองเป็นอันนี้ ปึ๊บ พาราโบลามีจุดยอดอยู่ตรงนี้ a ลบ3 2ถ้าเป็นโฟกัสอยู่นี่ โฟกัสจะอยู่ด้านในจากจุดยอดนะครับโฟกัสเรารู้ โฟกัสและมีอยู่บนเส้นตรง L โฟกัสอยู่บนเส้นตรง L เส้นตรง L คือเส้นตรงนี้ ไอ้นี้อยู่ในรูปทั่วไปนะครับความชันก็คือ m เท่ากับ ลบ a หาร b ซึ่งก็คือ4ส่วน3เป็นความชันพุ่งขึ้นนะครับ ความชันพุ่งขึ้นนี่ L นะครับอยู่บนจริงปุ๊บเราก็มาหาว่าไอ้จุดโฟกัสนี่คืออะไรนะครับด้วยการแต่เรารู้ค่า2แล้วนะครับ เราก็แทน2 2แทนเข้าไป ในเส้นตรงเลยนะครับแทนเข้าไปในเส้นตรงเอา ปุ๊บ หา x นะครับ 4x 3 2นะครับ2เป็นลบ6นะครับบวกกับ14เท่ากับ0อันนี้ได้8 4x เท่ากับลบ8 x เท่ากับลบ2 x เป็นลบ2นะครับ แล้วเราก็เอาจุดตรงนี้ จุดโฟกัสเนี่ย จุดยอดเนี่ย เรามาแทนหาพาราโบลาเส้นนี้ ซึ่งเป็นพาราโบลาตะแคงขวา c ตรงนี้คือ c c เท่ากับ1นะครับจากลบ3มาลบ2เป็น1เอา จุดยอดคือ2นะครับก็ยก2ยกกำลัง2เท่ากับ 4c เป็น1อยู่แล้วก็คูณ x เข้าไป x ลบ h h ของเราก็คือลบ3ลบลบเป็นบวก12เราได้แล้วนะครับ 4x บวก12แบบนี้ ปุ๊บมีจุดตัด b อยู่ตรงนี้นะครับไอ้นี้ b b a b นะครับเอาละเราก็มาหาว่าจุดตัดก็เอาไอ้นี้มานะครับ 4x ลบ 3y บวก14เท่ากับ0พอดีเห็นตรงนี้นะครับเห็น 4x ไอ้นี่ก็ 4x เพราะฉะนั้นจัดรูปเลยครับฝั่งนี้ 4x เท่ากับ 3y ย้ายฝั่งนะครับลบ14เอาไปแทนนะครับเอาอันนี้ไปแทนในนี้ แทนปั๊บได้ 3y ลบ14บวกกับ12ตัดทอนฝั่งนี้เหลือลบ2อันนี้ก็กำลังสองสมบูรณ์หน้ากำลังสองลบ 4y บวก4นะครับ เอาย้ายฝั่งครับ y กำลังสองย้ายมาให้หมดเลยครับลบเป็นลบ7นะครับลบ 7y เป็นลบบวก6เท่ากับ0เอาทำการแยกตัวประกอบครับ คูณกันได้6 1กับ6นะครับลบทั้งคู่ นั่นแปลว่า y เท่ากับ1กับ6 1กับ6แล้วเราอยากรู้ว่าเขาบอกว่า a มากกว่า0เราก็เอาไปแทนในนี้เลย แทนในนี้นะครับถ้า x หาดูว่า 4x เท่ากับ3คูณ1ก่อนแล้วกันนะครับลบ14ปึ๊บไอ้นี่ ลบ ลบ7ลบ7 4x x ติดลบเราก็ตัดทิ้งเลยเนาะ x ติดลบ x ติดลบไม่ใช่ละ ไม่ใช่เนาะ x ติดลบไม่ใช่ละเราก็เพราะฉะนั้น หา x โดยใช้ 4x เท่ากับ3คูณ68ลบ14เอาละ18ลบ14เหลือ18ก็เหลือ4นะครับ 4x x เท่ากับ1เอาละเพราะฉะนั้น x เป็น1จุด b เพราะฉะนั้น b เท่ากับ1 y เป็น6นะครับ เอาละแล้วเขาบอกว่า ผลคูณของเวกเตอร์ AF เวกเตอร์ AF ก็คืออันนี้นะครับ จากนี่มานี่ เอาละเรามาหาเวกเตอร์ AF AF นะครับ AF ปลายลบเริ่มต้นนะครับเอาหา AF AF เราก็เอาลบ2ลบกับอันนี้เป็นลบ1นะครับ ลบ1 2ลบ2ได้0เอา ผลคูณของ AF กับ FB FB คืออันนี้นะครับอันนี้กับอันนี้ เอา FB FB ปลายลบเริ่มต้นปลายก็คือ1 6 1 1นะครับ1 1ลบลบเป็นบวกเป็น3นะครับ อันนี้ก็6 6ลบ2ได้4เอาดอทกันครับเอาคูณกัน แล้ว AF กับ FB ได้อะไรเอ่ยหน้าหน้าหน้าคูณหน้าลบ1คูณ3ได้ ลบ3 4 0ได้0ได้ลบ3อยู่ใน F ออกมาเท่ากับ3นะครับ ข้อนี้ตอบ3นะครับ ก็เอาเรื่องเหมือนกันข้อนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ ยากมากนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับแค่เข้าใจความสัมพันธ์หลายอย่างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ